พ่อแม่เป็นคนสุโขทัย
ครับ
ทำไมอยู่ดีมาอยู่ภูหินร่องกล้าแล้วตัดสินใจไม่ไปไหนแล้วบอกทำไมถึงรักที่นี่ เมียอยู่นี่มันมักรักอะไรล่ะ เอาจริงป่ะ
<laughs> อันนั้นเป็นส่วนประกอบ
อันนั้น
หลายๆคน
อุดมการณ์พ่อคืออะไรถามได้ไหม
อุดมการณ์อุดมการณ์ก็คือเนี่ยดูแลตรงนี้รู้สึกมีความสุข
อืม
อย่างที่เราเห็นป่าปุ๊บเราเราสร้างป่ามากับมือผมสร้างกับภูลมโลเนี่ยเนี่ยผมคนเขียนโครงการกันกับหัวหน้า
ครับ
แล้วก็ปลูกกัน แล้วก็สร้างมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งใครก็ต้องมา
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
ภารกิจบอดี้การ์ดหนุ่มที่เดิมพันด้วยหัวใจ ซีรีส์สุดมันจากตุรกีเพียง แปดสิบเก้า บาท ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจัน หกเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True ดี แท็ก กดดอกจัน สามสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก